สวัสดีค่ะ นิสาพรบอนสีนะคะ กลับมาพบกันกับไม้สวยๆอีกเช่นเคยจ้า คลิปนี้นะคะ ถ่ายลงไว้วันอังคารที่ 20 สิงหาคมนะคะ แพ็คจะส่งให้พรุ่งนี้นะจ๊ะ วันพุธที่ 21 สิงหาคม ส่งไปรษณีย์ไทยแบบ EMS ให้นะจ๊ะ แพ็คให้อย่างดี VIP ทุกต้นเลย ค่าส่งนะคะก็เป็นเหมือนเดิมจะโอนเหมาเหมา40 ปลายทางเหมาเหมา60 บาทนะคะ วันนี้เป็นไม้จัดเซตพิเศษให้นะคะ เซตละ 100 เท่านั้นนะคะ ค่าส่งจะเป็นแบบเหมาเหมา นะคะ แล้วก็วันนี้ถ้าใคร CF 2 เซตขึ้นไป 2 เซตขึ้นไปแม่ค้ามีของแถมให้นะคะ ถ้า CF เซตเดียวไม่ได้แถมนะ เซตเดียวก็ส่งให้ ค่าส่งก็เป็นแบบเหมาเหมาตามที่แจ้งเลย โอน 40 ปลายทาง 60 บาท แต่ไม่ได้ของแถม แต่ถ้า CF 2 เซตขึ้นไปแม่ค้ามีของแถมให้ก็คือปากกาเขียนชื่อบอนนะคะ1ด้ามนะคะ แล้วก็จะมีป้ายให้ทั้งหมด 10 อันต่อ 1 ชุดนะคะ ไว้เขียนชื่อบอนกันหลงลืมหรือบางบ้านก็อยากได้ปากกาเอาไว้เขียนเนาะมันไม่มีปากกาที่จะเขียนได้นะคะ ก็จะแถมให้สำหรับท่านที่ CF 2 ชุดขึ้นไปนะจ๊ะจะมีของแถมให้ ส่วนชุดเดียวส่งให้เหมือนกันนะคะ ค่าส่งก็จะเป็นแบบเหมาเหมาแต่ไม่ได้ของแถม อย่างเช่นรับ 1 ชุด เอาเป็นปลายทางก็จะอยู่ที่ 160 บาท เพราะเป็นค่าส่งเหมาปลายทาง 60 ถ้าโอน 1 ชุดก็จะอยู่ที่ 140 บาท เพราะว่าโอนแบบค่าส่งเหมา 40 บาทนะคะ รับกี่ชุดแจ้งแม่ค้าได้เลย สำรองเซตในใจไว้ให้แม่ค้าด้วยนะคะเผื่อเซตที่เราต้องการไปแล้วนะคะ ไม้มันราคาถูกเลยเซตหนึ่งให้ทั้งหมด 4 ต้น 100 บาทเท่านั้นค่าส่งคิดแบบเหมาเหมานะคะ สะดวกแบบไหนแจ้งแม่ค้าได้ ใครมีเฟซทักเฟซใครมีไลน์ทักไลน์ใครไม่มีเฟซไม่มีไลน์โทรหาแม่ค้าได้เลยนะคะ จะได้ทำการแจ้งให้ว่าเซตไหนมีเซตไหนหมดนะคะสำรองเผื่อๆเอาไว้ด้วยลูกค้า เพราะว่าบางทีใจตรงกันลูกค้าใจตรงกันเซตที่เราต้องการมันอาจจะไปแล้วอ่ะเราจะได้ไม่ต้องเสียเวลาที่จะต้องย้อนกลับไปดูใหม่ทั้งหมดภายหลังนะคะ ดูไว้แล้วก็ทดเอาไว้ แต่ถ้าบังเอิญเซตที่ทดเอาไว้และมากมายก็ยังหมดก็เอาไว้รอบหน้าได้นะคะ ฝากกดติดตามช่องของแม่ค้ากดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ เพื่อที่เวลาคลิปอัปเดตปุ๊บอะเราจะได้เห็นไวขึ้น ระบบมันจะได้แจ้งเตือนขึ้นมา เรามันจะเห็นคลิปไวขึ้น เพราะถ้าไม่ได้กดติดตามไม่ได้กดกระดิ่งอะไรเลยอะรอบุพเพสันนิวาสเดี๋ยวคลิปหน้าเขาลงเดี๋ยวฉันก็เห็นอีกอันนั้นน่ะมันจะผ่านไปแล้ว 2-3 วัน ก็จะไม่ทันไม้อยู่ดีนะคะ อันนี้แจ้งเทคนิคเล็กๆน้อยๆที่ชอบบ่นว่าทำไมไม่ทันเนี่ยเพิ่งดูแต่ว่าคลิปลงตอนเช้าลูกค้าเพิ่งเห็นตอนเย็น <laughs> ระบบมันเพิ่งดันนะคะ เพราะเราไม่ได้กดติดตามไว้นั่นเองนะคะ ส่วนท่านที่เขากดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นั่งทำงานอยู่บางทีนั่งเล่นเฟซอยู่เนี่ยมันก็จะมีเด้งตึ้งมาที่บนหัวโทรศัพท์เลย ว่าอัปเดตแล้วอัปเดตคลิปแล้วเขาก็จะรีบกดเข้าไปดูทันเลยนะคะมาดูกันแต่ละเซตมีอะไรบ้างนะคะ เซตละ100เดียว เซตที่1นะคะ เริ่มที่ต้นนี้ชื่อขุนศรีคชคงนะคะ เป็นไม้กัดสีนะคะ ไม้ตัวนี้เล่นงานกระดูกสวยมาก โตขึ้นใบไม่ออกเขียวแบบนี้และออกเป็นสีขาวเลย สีขาวลายชมพูกรัดกระดูกนูนๆสีน้ำตาลอมเขียวนะ ขุนศรีคชคงนะคะ1ต้น อันนี้พระนารายณ์ค่ะ พระนารายณ์1ต้นนะคะ ตับรามเกียรติ์ อันนี้สีปราดจ้ะ1ต้น แล้วอันนี้จะเป็นสกัดนิมิตนะ1ต้น 4ต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่1ต่อมาเซตที่2นะคะ เป็นคุณหญิงค่ะ1ต้น เจ้าสาวยังไม่ป้ายนะคะ อันนี้ศรัทธาศูนย์1ต้น พรหมฤาษีจ้ะ ก้านแดงๆ1ต้น แล้วก็กูเปรัน1ต้นนะ 4ต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่2ค่ะ ต่อมาเซตที่3นะคะ จะเป็นนกสดายุนะคะ1ต้น อันนี้ไกรทองประเสริฐ1ต้น อันนี้จะเป็น อันนี้น่าจะเป็น กุมภกันนะคะ กุมภกันนะ1ต้น แล้วก็อันนี้จะเป็น ไม่แน่ใจว่าเป็นหงเหมราชนะคะ ลายมันยังไม่ขึ้นนะ หงเหมราชนะคะ อีก1ต้น 4ต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่3ต่อมาเซตที่4นะคะ เซตที่4จะเป็นมณีพันแสงนะคะ1ต้น มีชายชนจ้ะ1ต้น อันนี้เป็นวิษณุกรรมประสิทธิ์ แล้วก็เป็นธิดาสวรรค์นะคะ4ต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่4จ้ะ ต่อมาเซตที่5นะคะ ให้เป็นปลาบู่ทอง1ต้น พระยากัมพุทธค่ะ1ต้น อันนี้บุษลินนะคะ ยังไม่ด่าง แต่ว่าก็เหลือบๆติดๆมาแบบนี้นะคะ1ต้น แล้วก็สมใจปองอีก1ต้น สมใจปองอีก1ต้นนะคะ นี่จ้ะ4ต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่5ต่อมาเซตที่6นะคะ มีเป็นธาตุบางแก้ว1ต้นค่ะ อันนี้เป็นพระนารายณ์นะคะ1ต้น เงินแสนค่ะ1ต้นนะคะ พุ่งๆแบบนี้เลย แล้วก็มีเป็นวิษณุกรรมประสิทธิ์นะคะ อีก1ต้น 4ต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่6ค่ะ ต่อมาเซตที่7นะคะ ให้เป็นพญากัมพุทธจ้ะ1ต้น อันนี้เป็นกุเปรันนะคะ1ต้นนะ อันนี้นางรากษสเทวี ป้ายมาแล้วแบบนี้นะคะ แล้วก็เป็นปลาบู่ทอง4ต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่7ต่อมาเซตที่8นะคะ อันนี้มี2ต้นในกระถางนะ เป็นนพเก้านะคะ มีติดด่างมาแล้วแบบนี้เลย อันนี้เป็นศิลาเพชรจ้า1ต้น เรืองพระนารายณ์1ต้น แล้วก็สุพรรณหงส์นะคะ อีก1ต้น 4ต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่8ต่อมาเซตที่9นะคะ ก็จะได้เป็นสมใจปอง1ต้น อุสามณี1ต้น ปลาบู่ทอง1ต้น แล้วก็เป็นสัตตบงกฎอีก1ต้นนะคะ ใบใหม่มีสะกิดติดด่างมาแล้วนะ4ต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่9ต่อมาเซตที่10ค่ะ อันนี้เป็นหงเหินนะคะ หงเหิน1ต้นนะ อันนี้เป็นพระนารายณ์ค่ะ1ต้น อันนี้เป็น รัตนรุ่งเรืองค่ะ1ต้นสกิดมาบ้างแล้วแล้วก็เป็นศรัทธาศูนย์นะ4ต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่10ค่ะ ต่อมาเซตที่11ให้เป็นพรเจ้าสัวนะคะ1ต้นติดด่างมาแล้วทิพวารีค่ะ1ต้นเมืองนครชุมยังไม่ป้ายนะคะแล้วก็มณีจันทร์นะคะกำลังเริ่มกัดลายมาแล้วยังไม่ด่างนะแต่เริ่มกัดลายมาแล้ว4ต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่11ค่ะ ต่อมาเซตที่12เซตที่12ให้เป็นปลาบู่ทอง1ต้นนะคะมณีมรกตค่ะอันนี้ยังไม่ด่างนะสะกิดสะกิดเล็กน้อย1ต้นอันนี้เป็น กุมภกันนะคะอีก1ต้นเริ่มกัดลายมาแล้วแล้วก็มีเป็นพรเจ้าสัวค่ะติดด่างแดงมาแล้วแบบนี้อีก1ต้น4ต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่12ต่อมาเซตที่13ค่ะเศรษฐีริมนาคนะ1ต้นจ้ะอุสามณี1ต้นอันนี้เป็นเงินแสนค่ะมีทั้งตัวแผลงแล้วก็หน้าปกตินะคะมี2ต้นในกระถางแล้วก็เป็นเทพอักษราบอนกาบอีก1ต้น4ต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่13ค่ะ ต่อมาเซตที่14นะคะก็จะมีเป็นคุณหญิงค่ะอยู่คู่กับไอ้ บุษลินนะมี2ต้นในกระถางคุณหญิง1ต้นทิพวารีค่ะ1ต้นนะหลวงราชเสน่หา1ต้นแล้วก็นายทองเหม็นค่ะ1ต้น4ต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่14ต่อมาเซตที่15นะคะเป็นทิพวารี1ต้นค่ะอันนี้โชคล่ำซำนะคะติดด่างมาแล้ว1ต้นแบบนี้เลย อันนี้มี2ต้นในกระถางนะเป็นเมืองนครชุมกับ คุณหญิงนะคะแล้วก็ด้านหลังตรงนี้เป็นพระนารายณ์ค่ะอีก1ต้น4ต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่15ต่อมาเซตที่16นะคะจะเป็นนพเก้าค่ะ นพเก้านะคะติดด่างแล้ว1ต้นอันนี้เป็นเงินแสนเงินแสนมีทั้งตัวแผงและไม่แผงนะมี2ต้นในกระถาง อันนี้เป็น ร่ำรวยค่ะร่ำรวย1ต้นป้ายมาแล้วแล้วก็เป็นคุณหญิงอีก1ต้นนะคะ4ต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่16ต่อมาเซตที่17นะคะให้เป็นทิพวารี1ต้นเงินแสน1ต้นอันนี้เป็นสัตตบงกฎนะคะ1ต้น มีเชื้อนะเนี่ยใบล่างมีเชื้อแต่ใบบนเขายังไม่เปิดนะคะเอาไปเลี้ยงไปลุ้นดูส่วนอันนี้เป็นมหาสิทธิโชคนะคะเป็นตัวแผลงนะมีติดด่างมาแล้วแบบนี้ให้ไปด้วยนะคะ4ต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่17จ้ะ ต่อมาเซตที่18เซตที่18มีเป็นเทพอักษรา1ต้นนะคะอันนี้เทวีสุริยานะ1ต้นเงินแสนแล้วก็เป็นมณีจันทร์มณีจันทร์ยังไม่ด่างนะคะแต่คัดตัวกัดลายมาให้4ต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่18จ้ะ ต่อมาเซตที่19นะคะตัวนี้เป็นมหาสิทธิโชคนะคะมีสะกิดมาบ้างเล็กน้อยแบบนี้นะอันนี้ยังไม่เปิดด่างนะคะแล้วก็พญากัมพุชจ้ะ1ต้น มณีพันแสงค่ะ1ต้นติดด่างมาแล้ว แล้วก็เป็นคุณหญิงนะคะ4ต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่19จ้ะ100เดียวลูกค้า4ต้น100ค่าส่งเหมาเหมา นะคะแต่ใคร CF 2เซตขึ้นไปมีของแถมให้ด้วย แต่เซตเดียวก็ส่งแต่ไม่ได้ของแถมนะคะแม่ค้าไม่ได้บังคับนะ ถ้าใครอยากได้รับ ของแถมก็ CF 2เซตขึ้นไป แต่ถ้าใครมีแล้วบ้านฉันมีปากกาเขียนชื่อบอนแล้ว ก็รับเซตเดียวได้ไม่มีปัญหาไม่ได้กำหนดขั้นต่ำแต่อย่างใดนะคะ ต่อมาเซตที่ 20 นะคะ ก็จะมีเป็นทิพวารีค่ะ1ต้นติดสกิดมาเหมือนกันนะ มณีจันทร์1ต้นจ้ะมณีพันแสง1ต้น แล้วก็เป็นวารีกุญชรนะคะ บอนกาบอีก1ต้น4ต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่20จ้า มาทางด้านนี้ วันนี้จัดมาให้25เซตนะลูกค้า เซตละ100ค่าส่งเหมาเหมา โอน40ปลายทาง60บาทนะคะ นะคะก็เป็นหวัดเนาะ <laughs> ต่อมานะคะเซตที่21เป็นมณีล้อมเพชรแผลงนะคะ1ต้น ขวัญดาว1ต้น อันนั้นเป็นพญาขอม1ต้น แล้วก็เศรษฐีริมนาคอีก1ต้นค่ะ4ต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่21ต่อมาเซตที่22นะคะ เป็นเทพสายรุ้งนะคะ1ต้นนพเก้า1ต้น หลวงราชเสน่หา1ต้น แล้วก็มีเป็นเมืองนครชุ่มนะคะ ยังไม่ป้ายนะเหลือบๆอันนี้ให้ไปอีก1ต้น4ต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่22ต่อมาเซตที่23นะคะ เป็น พระนารายณ์ค่ะ1ต้น อุสามณี1ต้น คุณหญิงนะคะ1ต้นสะโพกเริ่มกว้างแล้วนะ แล้วก็มีเป็นวารีกุญชรอีก1ต้นนะจ๊ะ4ต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่23ต่อมาเซตที่24เซตที่24นะคะ ให้เป็นบุษริน1ต้นยังไม่ด่างนะ อันนี้เป็นกุมภกันค่ะ1ต้น อันนี้เป็นมณีล้อมเพชรจ้ะ ด่างมาแล้ว เปิดด่างสวยๆมาแล้ว แล้วก็มีเป็นเมืองนครชุมอีก1ต้น4ต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่24ต่อมาเซตที่25นะคะ เซตสุดท้ายก็จะมีเป็น พรเจ้าสัวค่ะ1ต้น ทิพวารีนะคะ เป็นฟอร์มกอเลยมีถึง3ต้นในกระถางนะคะ ปลาบู่ทอง1ต้นจ้ะแล้วก็สมใจปองอีก1ต้นนะ4ต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่25จ้า เรียบร้อยนะคะ ครบจบแล้วทั้ง25เซตถูกใจเซตไหนแจ้งแม่ค้าโทรหาได้เลย 0805194988 นะคะ ใบก้ามปูออเดอร์กันไว้ได้เลยพร้อมส่งวันพรุ่งนี้พร้อมกันทุกบ้านนะคะ ใบก้ามปูก็1กล่องบรรจุ5กิโลโอนอยู่ที่130บาท ปลายทาง170บาท ปลายทางรับ10กิโลจะอยู่ที่300บาทนะคะ สนใจบอนสีหรือใบก้ามปูก็สอบถามเข้ามาได้เบอร์เดียวกันเลยนะคะ ค่ะวันนี้ก็มีประมาณนี้นะคะ เช่นเคยมีความสุขสนุกไปกับการเลี้ยงบอนสีนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ